อะไรวะเนี่ยไม่เชื่อ ใครโทรมาหากูวะโทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้ไม่มีเฮียเลยเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ย นี่ในตู้อยู่ โทรหากูวะ
ฮัลโหล
บอกว่า
เอาคือตอนนี้มึง ออก เจ เค ยังเนี่ย
ออกแล้วออกแล้ว
ไป แอล เค ตอนไหนเนี่ย
อืม น่า น่าจะใกล้แล้วอ่ะ น่าน่า
อย่าลืมนะ
น่าจะอยู่แล้วแหละต่อไปก็น่าจะไปโอเคแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ
อย่าลืมมาเอาผ้าพันคอคืนนะเว้ย
ตอนนี้เลยมึงมาเลยร้านขายเสื้อผ้าใกล้ธนาคารแถวที่เรียนเกต
เออเออรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปหา
อืมอืม ทำไมวะ เชียโคตรจนไอ้สัตว์เอ้ยกูโคตรจนเลยตอนนี้แม่ง ผมยัง ยังไม่แน่ใจครับแต่ผมต้องกลับไปอยู่แล้วผมคงไม่หวนไป เจ เค แล้วครับเพราะออกมาแล้วไหนๆก็ออกมาแล้วไงก็เดี๋ยวไป แอล เค เลยดีกว่า กลับแก๊งดีกว่า ไอสัตว์ไอ้กูแม่งโทรถามกูกูก็อึกอักอึกอักไงกูไม่อยากแบบ spoil ไงกูอึกอักไอ้เหี้ยสุดท้ายเผลอพูดจนได้ สัตว์เอ้ยแม่ง
ไม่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 มันมันมันบั๊กก่อนอันนี้มันเปลี่ยนแล้ว
เรียบร้อยคนดูรู้หมด
นี่ไงเธอทรงเดิม มีอยู่นะ
เรียบร้อย เออมันถามทำไมวะมันจะมาอยู่อ่ะแต่ผมชวนมันอยู่นะตอนเป็นตอนแบบปลอมตัวเป็นจอร์ดอะ แต่สกอตถ้าทำต่อก็ทำได้นะแต่จะทำเพื่อใครอะในเมื่อตัวหลักไม่อยู่แล้วอะงงไหม คิวหายเหรอหึ หึอันนี้แหละอันนี้แหละคิวอะไร อยู่นี่ไง คิวนี้แหละถูกแล้ว หน้าโคตรติ่มเลยฮะเด็กน้อยวะ ปิดปากไว้ ไม่ชอบโชว์ความหล่อ เดี๋ยวคนจะหลงรักได้มากกว่านี้ รอภาพมันคอน
โอเคต้องจำไว้
คือต้องรอภาพมันคอนเฮ้ยแว่นแว่นอยู่ไหนวะแว่นต้องทำไงวะ
ได้ยิน
เอ้าชิบหายแล้วไงไอ้เหี้ยกูเป็นโจรอยู่ไอ้สัตว์ เรียบร้อยไปหมดแล้วผ้าพันปากกู หายแล้วไอ้เหี้ย จนเวลหนึ่ง <laughs> ยังขับไม่หายเลย story ก่อนผมพักอะเฮียโคตรฮาโคตรดุอะ มันจะมาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย หืมทำไมแชทค้างวะไปแล้วเนี่ย ลาโชว์โชว์อะไรวะลาโชว์อะไรวะ ถ้าเปิดกระชารอด้าน เดี๋ยวกระชาใหม่มีแล้วบ้าง เฮียหาโทรศัพท์ไม่เจอ อ๋อนี่เหรอเคลาดวงดีเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เห็นหมอไม่เห็นหมอไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไปครับไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า
ไม่
ใช่ไม่เห็นใครเลยเห็นแต่รถรถบัสหรือเปล่า รถบัสใช่ไหมอะ รถหมอบัสใช่ไหม
หาโทรศัพท์ตัวเน็ตไม่เจอว่ะแป๊บนึง
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นใคร
เฮียอยู่ไหนวะ เฮียเกือบได้เกือบได้แล้ววะเกือบได้เลยเรือหรือว่าอะไร ไม่ได้มองเลยเฮียผมหาโทรศัพท์อยู่ อ๋อเกือบได้ของจูนเฮียเกือบ ไอ้เฮีย
โอ้ เฮ้ยไม่มีพันคอไม่มีผ้าพันคอไม่เท่เลยนะเนี่ย
พี่จุดาร์บวี่สะดุดเมื่อกี้
เฮ้ยไอชักอยู่ปะเนี่ย
เว้ย หาไม่เจอว่ะ หาไม่เจอว่ะไม่รู้อยู่ไหนอะ โทรศัพท์เพิ่งโดนเดทอะ ที่หาไม่เจอจริง ไม่หาละเฮีย ไม่รู้อยู่ไหน
ใส่ในไทยทำไมเนี่ยใส่แก้ขัดเหรอ
อืม อืม แล้วมึงจะถามเรื่องไอเคทำไมวะมึงจะไม่อยู่เหรอ
เปล่า ไอ้อะไรมันเข้าที่ก่อนเนี้ย
ส่งมา
สวัสดีคุณ
กูก็ไม่รู้ว่าสวัสดีครับ อ่ะ
อยู่ไหนวะฮอนคอไอ้เหี้ย นี่ปะ เย้โคตรเฟี้ยวระบบใหม่ เฮ้ยใครมันเบียดกูวะเฮ้ย
ใครด้านหน้า
สาลี่
อย่าดันได้ไหมครับไม่ชอบเลย
แกล้งพี่สิ
อย่าแกล้งพี่สิว้าว กันตาก่อน
เหนื่อยไหมกุล
ไม่แน่ไม่แน่
สู้หน่อยนะน้องชาย
ครับ
เฮ้ยนาฬิกาได้นาฬิกาดีกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ใส่มั่วๆไปแล้ว นี่อะไรอ่ะอ๋อแว่นตาเหรอ ใช่ปะ อ๋อเจอแว่นตาละ อะไรคือแว่นตาวะ อ๋ออันนี้ เดี๋ยวแบบแบบหัวไหมเปลี่ยนฟิลไหม นี่มันบั๊ก มันนักเลงอ่ะ นี่แล้วกัน ปั๊บ มาไม่ได้นะ ได้เหรอวะ ได้แล้วมั้งเหี้ย ได้อยู่แล้วมั้ง ใจมาก
เย้ ต่อเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
กินเหม็นเหมือนเดิมเลยเฮีย
จะเป็นผู้เป็นคนขึ้นเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างอะสกอตอะ
ก็ดีเว้ย มันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ นั่ง ซื้อไถไปก่อนอะ
กี่คนแล้วตอนเนี้ย
สามสิบกว่าคน
เฮ้ยเยอะแล้วนะ
อืมมันก็เยอะอยู่แหละ
เด็กใหม่หมดเลยป่ะสามสิบคนอะ
มันก็มีคนเก่าด้วย รวมคนใหม่ก็ประมาณสี่สิบกว่าคนอะ
อืมเยอะอยู่นะ
อืมแต่อย่าเพิ่งบอกไปอย่าเพิ่งไปบอกใครนะเว้ย
โอเคถ้ากูไปบอกคนอื่นกูก็จะบอกให้คนอื่นไม่บอกต่อ
มันมึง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 ไม่ต้องบอกใครเลยอ่ะ ดีใจนะเว้ยที่มึงไม่ตายอ่ะ แล้วคนอื่น มึงรู้ป่าวว่าเป็นไงมั่ง
ใครวะ
เขาบ้า
กูคุยให้แล้ว
เป็นไงอ่ะ
เจรจาไม่เกิดผล
ว่าเขาบ้าไปจริงเหรอ
ไม่มึงแน่ใจที่มึงบอกมาคนอื่นจะไม่รู้อะ สามสิบคนของมึงอะ
เออ ไม่รู้หรอก ช่วงนี้
ของกู
สกอตไม่ได้ใส่ชุดเลย
ทำไมอะทำไมอะ
หายตัวไง ผ้าคลุมล่องหนน่ะรู้จักเปล่า
ที่มึงพูดมา
อะไรหลายๆอย่างมันจะได้ไม่เข้ามาด้วยเว้ย ต้อง save
ที่มึงพูดมาคนอื่นรู้หมดแล้วไอ้เหี้ยกูไตโก้เนี่ยแหละไอ้สัตว์
แล้วโอเคอะเป็นไงบ้างอ่ะ
มึงอย่าไปบอกใครนะแปดสิบคน
ไม่หรอ
ส่งกันมาละแสนทุกคน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
มีไฟเยอะกันขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ย เก่งนะเนี่ย
กูยังไม่อยากไม่อยากเชื่อเลยเนี่ยมันส่งกันไปได้ไงวันละแสนกูตายพอดีเนี่ย
ใช่เหรอละแล้วมึงอ่ะ
กูติดกูติดนี่แก๊งบานเบอร์อะ
แล้วมึง
<laughs> เหี้ยวันละแสนวันละแสนละ
<laughs> มึงก็ต้องส่งด้วยเหรอ
ส่งดีติดดองไว้เยอะเลยเนี่ยกูมี story อะไรไม่บ้างเลย
แล้วมึงจะไปทำอะไรต่อเนี่ย
น่าจะเปิดกระชายให้หมดอะเพราะว่าไม่ชอบเปิดไม่หมดต้องรีบเปิดให้หมดเลย
เออเออมึงจะไปเปิดที่ไหนอะไอ้ร้านมันเปิดอยู่ อำนวยอ่ะมึงจะไปอำนวยปะล่ะ
ปะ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 